BookerPod ธรรมะ หลังจากจบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ การจำแนกกรรมตามทางที่กระทำ พระพุทธศาสนาจำแนกกรรมตามทางที่กระทำไว้3ทางด้วยกัน คือทางกาย หรือกายกรรม ทางวาจา หรือวจีกรรม ทางใจ หรือมโนกรรม การกระทำทั้งสามดังกล่าว มีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน สำเร็จได้ด้วยใจ ทั้งนี้เนื่องจากใจเป็นแหล่งของความคิด ความรับรู้ ความจำ ความรู้สึกในเรื่องราวต่างๆ เมื่อใจคิดอย่างไร ก็สั่งให้กาย วาจาทำอย่างนั้น ซึ่งการกระทำและคำพูดที่แสดงออกจากแรงขับของใจ อาจจะเป็นไปในทางที่ดี คือเป็นบุญกุศล หรือเป็นไปในทางที่ไม่ดี หรือเป็นบาปอกุศลก็ได้ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เข้าใจธรรมชาติของจิต และสอนให้ฝึกควบคุมจิต ดังพุทธพจน์ที่ว่า การฝึกจิตที่ข่มได้ยาก เปลี่ยนแปลงง่าย ชอบใฝ่หาอารมณ์ที่ปรารถนาอยู่เสมอ นับว่าเป็นการดี เพราะจิตที่ฝึกได้แล้ว ย่อมนำสุขมาให้ พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องการใช้กาย วาจา ใจ ให้อยู่ในครรลองคลองธรรมไว้หลายครั้ง ดังเช่นทรงสอนพระราหุลในราหุโลวาทสูตร หรือโอวาทแก่พระราหุล ซึ่งมีสาระสำคัญอยู่2ประการ คือ 1. ไม่พูดเท็จ แม้เพื่อจะหัวเราะเล่น 2. ให้พิจารณากายกรรม วจีกรรม มโนกรรมให้บริสุทธิ์ พระสูตรดังกล่าวความว่า ในพรรษาที่3ของพระพุทธองค์ ขณะนั้นพระราหุลบวชเป็นสามเณรน้อย มีพระชนมายุได้7พรรษา พระราหุลประทับอยู่ที่เรือนอัมพลัฏฐิกา ซึ่งอยู่ปลายสุดของพระเวฬุวันวิหาร กรุงราชคฤห์ วันหนึ่งพระพุทธองค์ทรงมีเมตตาเสด็จไปเยี่ยมพระราหุล พระราหุลได้ปูอาสนะและนำน้ำล้างพระบาทที่เตรียมไว้มาล้างพระบาทถวาย เมื่อพระพุทธองค์ประทับนั่งเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้น้ำล้างพระบาทเป็นอุบายธรรมสอนพระราหุล พระศาสดาตรัสให้พระราหุลดูน้ำล้างพระบาท ในภาชนะที่เหลืออยู่น้อยแล้วเปรียบเทียบว่า ดูก่อนราหุล เธอเห็นน้ำที่เหลืออยู่ในภาชนะนี้หรือไม่ สามเณรกราบทูลว่า เห็นเหลืออยู่น้อยพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ประทานโอวาทว่า ราหุล สมณธรรมของผู้ไม่มีคุณธรรมในการกล่าวมุสาทั้งที่รู้อยู่ ก็มีน้อยดุจน้ำในภาชนะนี้ จากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสให้พระราหุลเทน้ำที่เหลือทิ้งทั้งหมด ประทานโอวาทต่อไปว่า ดูกรราหุล สมณธรรมของผู้ไม่มีคุณธรรมในการกล่าวมุสาทั้งที่รู้อยู่ ก็เป็นของที่เขาทิ้งเสียแล้ว ดุจน้ำในภาชนะนั้น แล้วตรัสให้พระราหุลคว่ำภาชนะนั้นเสีย พร้อมประทานโอวาทต่อไปว่า ดูกรราหุล สมณธรรมของผู้ไม่มีคุณธรรมในการกล่าวมุสาทั้งที่รู้อยู่ ก็เป็นของที่เขาคว่ำเสียแล้ว ดุจภาชนะนั้น ลำดับนั้นตรัสให้พระราหุลหงายภาชนะขึ้น พร้อมประทานโอวาทต่อไปว่า ดูกรราหุล สมณธรรมของผู้ไม่มีคุณธรรมในการกล่าวมุสาทั้งที่รู้อยู่ ก็เป็นของที่ว่างเปล่าเสียแล้ว ดุจภาชนะนั้น ทรงสรุปว่า ดูกรราหุล ผู้กล่าวเท็จทั้งๆที่รู้อยู่ จะไม่ทำบาปเป็นไม่มี เพราะเหตุนั้นแหละราหุล เธอพึงศึกษาว่าเราจักไม่กล่าวมุสาแม้เพียงเพื่อหัวเราะกันเล่น เมื่อประทานโอวาทดังกล่าวแล้วก็ทรงนำกระจกมาเป็นอุบายธรรม สอนพระราหุลต่อไปว่า ดูก่อนราหุล แว่นส่องมีประโยชน์อะไร พระราหุลกราบทูลว่า มีประโยชน์เพื่อส่องดูตนเองพระเจ้าข้า ฉันใดก็ฉันนั้นราหุล ก่อนเธอกระทำการใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม หรือมโนกรรม ให้พิจารณาไตร่ตรองดูก่อนว่า สิ่งที่จะทำ จะพูด จะคิดนั้นเป็นอย่างไร หากเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตน เบียดเบียนผู้อื่น หรือเบียดเบียนทั้งตนและผู้อื่นให้เดือดร้อนแล้ว เป็นอกุศล มีทุกข์มีโทษ เป็นกำไร หรือผลที่ได้เป็นทุกข์เป็นโทษ เป็นวิบาก เมื่อพิจารณาดังนี้แล้วก็ไม่ควรทำ ในทางตรงข้าม หากพิจารณาเห็นว่าสิ่งที่จะทำ จะพูด จะคิดนั้น ไม่เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่น หรือเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น เป็นกุศล เป็นสุข เป็นกำไร เป็นผล เมื่อพิจารณาดังนี้แล้ว จึงควรทำ ควรพูด ควรคิดในสิ่งนั้น อนึ่ง ในขณะที่กำลังทำ กำลังพูด กำลังคิดอยู่ ก็ให้พิจารณาตามไปด้วยว่า สิ่งที่เรากำลังทำ กำลังพูด กำลังคิดอยู่นี้เป็นอย่างไร เมื่อเห็นว่าเป็นสิ่งไม่ดีก็ให้เลิกเสีย หากเห็นว่าดีก็ให้ทำต่อไป อนึ่ง แม้หลังจากที่ได้ทำ ได้พูด ได้คิดไปแล้ว ก็ให้นำมาพิจารณาตรวจสอบดูว่า สิ่งที่ได้ทำ คำที่ได้พูด เรื่องที่ได้คิดไปแล้วเป็นอย่างไร เมื่อรู้ว่าไม่ดีแต่ได้ทำไปแล้ว ก็ให้แสดงเปิดเผยต่อพระศาสดา หรือต่อสหพรหมจารีซึ่งเป็นวิญญูชน เพื่อเป็นการยอมรับผิดและสังวรระวังว่าจะไม่ทำอีก ในทางตรงกันข้าม หากพิจารณาว่าสิ่งที่ได้พูด ได้ทำ ได้คิดไปแล้วเป็นสิ่งที่ดี ก็ให้มีความปิติปราโมทย์บันเทิงใจ และศึกษาสำเนียกอยู่ในธรรมที่เป็นฝ่ายกุศล ทั้งกลางวันและกลางคืน พระโอวาทที่พระศาสดาประทานแก่พระราหุลดังกล่าว โดยเฉพาะเรื่องกระจก หรือแว่นส่องที่ทรงนำมาเป็นอุบายธรรมสอนพระราหุลนั้น เป็นพระโอวาทที่ครอบคลุมพฤติกรรมของคนทั้งหมด ทรงสอนให้พิจารณาอนาคต ปัจจุบันและอดีตของการกระทำทางกาย วาจา ใจ ว่าเป็นไปในทางที่ดีหรือไม่ดี สำหรับเรื่องอนาคตและปัจจุบันนั้น หากเห็นว่าไม่ดีก็อย่าไปทำ หากเห็นว่าดีก็ให้ทำต่อไป ส่วนเรื่องอดีตที่ผ่านมาก็ให้นำมาพิจารณาตรวจสอบประเมินผลดู มิใช่ปล่อยผ่านไปเฉยๆ หากเห็นว่าได้ทำผิดไป ทางพระท่านให้สารภาพกับพระด้วยกัน หรือปลงอาบัติ เพื่อไม่ให้ปิดบังอำพรางความผิดที่ตนได้กระทำไป และให้สังวรระวังว่าต่อไปจะไม่ทำอีก เอาความผิดมาเป็นบทเรียนสอนใจ จะเห็นว่าการพิจารณาทั้งก่อน ขณะ และหลังทำ พูด คิด เป็นอาวุธสำคัญที่จะควบคุมกายวาจาใจของเราให้ตั้งอยู่ในครรลองคลองธรรม การพิจารณาก็คือการใช้สติปัญญาเข้ามากำกับกาย วาจาใจของเราให้คิดดี พูดดี ทำดีนั่นเอง สติก็คือการรู้ตัวว่าจะทำ กำลังทำ หรือทำไปแล้ว ปัญญาคือการตรวจสอบดูว่าสิ่งที่จะทำ กำลังทำ หรือทำไปแล้วเป็นคุณหรือเป็นโทษ ปัญญาในที่นี้จะต้องพัฒนาให้เป็นปัญญาทางธรรม เพราะถ้าเป็นปัญญาทางโลกแล้ว จะเอาผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่ตั้ง ต่างจากปัญญาทางธรรม จะพิจารณาถึงการไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ตลอดจนไม่เบียดเบียนทั้งตนและผู้อื่น สำหรับพระโอวาทที่ประทานต่อพระราหุลเรื่องคำพูด โดยยกเอาน้ำและภาชนะเป็นอุบายธรรมนั้น ทรงให้ตระหนักถึงโทษของคำพูดเท็จ หากนำมาประยุกต์เข้ากับฆราวาสโดยทั่วไป จะเป็นเครื่องเตือนใจได้ว่า ใครก็ตามที่จงใจพูดเท็จโดยไม่ละอายแก่ใจ ความน่าเชื่อถือในตัวบุคคลนั้นก็เหลือน้อยลง หากพูดเท็จอยู่เป็นประจำหรือเป็นนิสัย ความน่าเชื่อถือต่อบุคคลนั้นก็หมดไป เป็นคนว่างเปล่าในคำพูด หรือเป็นคนล้มละลายในคำพูด จะพูดสิ่งใดก็ไม่มีใครเชื่อ อันหนึ่ง เรื่องคำพูด ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญในวิถีชีวิตของคน เพราะเป็นการแสดงออกที่มีประสิทธิผลสูงมาก กล่าวคือแสดงออกง่ายมาก เร็วมาก ให้ผลทั้งคุณและโทษสูง และกว้างขวางมาก ที่ว่าง่ายมากก็คือไม่ต้องลงทุนอะไร ไม่ต้องเตรียมการอะไรก็พูดได้ทุกคน ถ้าไม่เป็นใบ้และอยู่ในวัยที่พูดได้ ต่างก็พูดกันทั้งนั้น และส่วนใหญ่ใช้คำพูดกันมากมายเกินกว่าจะนับ หรือจดจำได้ในแต่ละวัน ที่ว่าเร็วมากนั้นหมายถึงใช้คำพูดออกไปได้ทันที โดยเฉพาะยามที่ถูกกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกรุนแรงในทางใดทางหนึ่ง ทั้งในทางที่ยินดีและไม่ยินดี โดยที่สติปัญญาก็เข้าไประงับยับยั้งไว้ไม่ทัน ที่ว่าให้ผลทั้งคุณและโทษสูง และกว้างขวางมาก หมายถึงคำพูดนำมาซึ่งความสำเร็จและความล้มเหลวในการติดต่อ ทั้งในระดับส่วนตัว ส่วนรวม แม้เรื่องประเทศชาติและมวลมนุษยชาติ คำพูดทำให้คนรักหรือชัง ทั้งต่อตัวผู้พูด และระหว่างกลุ่มบุคคล องค์กร ประเทศชาติ ลัทธิความเชื่อได้อย่างกว้างขวาง คำพูดสามารถปลุกเร้าให้คนเกิดกำลังใจ มีใจฮึกหาญเสียสละ ยอมแม้แต่จะพลีชีวิตได้ ขณะเดียวกันก็ทำร้ายทำลายจิตใจ แม้กระทั่งชีวิตของคนได้ สุนทรภู่ได้ประพันธ์บทกวีเกี่ยวกับคำพูดไว้หลายบท เช่น ถึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย ถึงเจ็บอื่นหมื่นแสนยังแคลนคลาย เจ็บจนตายเพราะคำเหน็บให้เจ็บใจ เป็นมนุษย์สุดนิยมที่ลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้พูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาให้พิเคราะห์จะเหมาะความ เมื่อคำพูดมีพลานุภาพเช่นนี้ และทุกคนก็ใช้คำพูดกันอย่างไม่ประหยัด ทั้งให้คุณและโทษต่อตนเองและผู้อื่น ซึ่งหลักการในการแสดงวาจาของพระพุทธองค์ ซึ่งทรงได้เคยให้ไว้นั้น ปรากฏในเรื่องของอภัยราชกุมาร ซึ่งจะกล่าวถึงในตอนต่อไป จากหนังสือ กรรมใดใครก่อ ขอขอบคุณที่รับฟังค่ะ